หน่วยสูติกรรมและเทนเวช ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ภายในหน่วยประกอบด้วย ส่วนที่ใช้สำหรับการตรวจวินิจฉัยตัวสัตว์ การตรวจทางห้องปฏิบัติการ คอกสำหรับดูแลแม่และลูกสัตว์แรกเกิด และบริเวณสำหรับทำความสะอาดตัวสัตว์ ในส่วนของการตรวจวินิจฉัย จะทำการตรวจตัวสัตว์บนโต๊ะที่ปูรองด้วยผ้ายาง ป้องกันการลื่นล้มของสัตว์ ส่วนของห้องปฏิบัติการจะประกอบไปด้วย บริเวณที่ทำการตรวจประเมินภายใต้กล้องจุลทรรศน์ บริเวณที่ทำการย้อมสีตรวจ และบริเวณจัดเก็บอุปกรณ์ที่จำเป็นในการตรวจตัวสัตว์ สำหรับคอกดูแลแม่และลูกสัตว์ จะเป็นคอกที่มีลักษณะมีดวงไฟสำหรับให้ความอบอุ่นแก่ลูกสัตว์ และสามารถแบ่งกั้นเป็นสองกรงได้ นอกจากนี้สัตว์สามารถทำความสะอาดร่างกายในส่วนของห้องสำหรับทำความสะอาดบริเวณด้านหลังของหน่วยได้ ปัจจุบันหน่วยสูติกรรมมีหน้าที่หลักสำคัญคือ การให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ รวมถึงการฟื้นฟูความสมบูรณ์พันธุ์ของสัตว์ นอกจากนี้ทางหน่วยยังมีบริการตรวจสอบความสมบูรณ์พันธุ์ในสัตว์ ได้แก่ การตรวจระยะการเป็นสัดในเพศเมีย และการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อในเพศผู้อีกด้วย ในการตรวจประเมินวงรอบการเป็นสัดในสุนัข จะประเมินจากการเปลี่ยนแปลงเซลล์เยื่อบุช่องคลอดโดยการทำ Vaginal Smear จากนั้นนำเซลล์ที่ได้มาย้อมสีและส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ในส่วนของการประเมินความสมบูรณ์พันธุ์ในเพศผู้นั้น จะประเมินจากลักษณะความสมบูรณ์ของอวัยวะเพศภายนอก ร่วมกับคุณภาพของน้ำเชื้อ น้ำเชื้อที่รีดเก็บได้จะนำไปประเมินลักษณะภายนอก ได้แก่ ปริมาตร สี ความเป็นกรด เป็นด่าง เป็นต้น และการประเมินภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ได้แก่ อัตราการเคลื่อนที่ของอสุจิ จำนวนอสุจิที่รีดได้ รวมถึงรูปร่างหรือความผิดปกติของอสุจิ เป็นต้น ในอนาคต ทางหน่วยสูติกรรมมีแผนที่จะให้บริการด้านการผสมเทียม เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการผสมพันธุ์ของสัตว์ และเพื่อใช้ในการปรับปรุงสายพันธุ์ของสัตว์อีกด้วย